อ่าเดี๋ยวเราจะมากินนี่นะคะ ก๋วยจั๊บนะคะ ให้เยอะมาก นี่ค่ะ ร้านนี้ร้านดังมาก
ใหญ่ เราคัดไว้แล้วนะฮะ ดีละมาก่อนมันมีน้อย
สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยววันนี้มาเที่ยววัดโบสถ์นะคะมีเกาลัดด้วยนะคะ โอ้ ที่นี่ก็จะมีร้านต้นไม้นะคะนะคะ มีอะไรเอ่ย มะกรูด มีร้านกล้วยทอดขนมต่างๆนะคะมีไส้อั่วด้วยจ้ะ อ่าร้านนี้นะคะมีขนมโอ้หลากหลายเลยขนมไข่หงส์ไข่ปิ้งนะคะ มีขนมถังแตก ขนมดอกบัว ยี่สิบบาทหมดเลยนะคะ น่าทานมากทำใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีพวกผักนะคะ มีกล้วยมะละกอผักต่างๆยี่สิบบาทนะคะโอ้ แพ็คใหญ่มาก มีพริกแตงกวามะเขือยี่สิบบาทหมดเลย
ก่อนแล้วก่อนนะค่ะพี
โอ้ผักสดเยอะมากนี่ก็ยี่สิบบาทนะคะ
่ ชุดมันไม่มีเลยค่ะ
คือต้มยำ
มีแต่มะขามเปียก
นี่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ผักสวยๆทั้งนั้นเลยนะยี่สิบบาทเองค่ะ อ๋อ <laughs> ค่ะตลาดนี้มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือว่า ทุกวันคะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
มีเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อเสาร์อาทิตย์จะเยอะเป็นพิเศษนะคะนี่แม่ค้าขายผักนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย อ๋อนี่เป็นเครปญี่ปุ่น ร้านนี้เป็นเครปญี่ปุ่นนะคะโอ้ สองไส้สามสิบสามไส้สามสิบห้านะคะ ตลาดวัดโบสถ์นะคะเขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ นี่ค่ะ นี่ก็มีปลาทูปลาทูเข่งละหกสิบบาทจ้ะ หกสิบบาทนะคะ ทิชชู่ก็มี ค่ะ ยี่สิบห้าบาท <laughs> ค่ะขอถ่ายหน่อยนะคะบ้าบินบ้าบินบ้าบินของแม่รัตดานะคะกล่องละสี่สิบบาท ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ทองม้วน ขนมจีน ข้างในนะคะ จะมีเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยจั๊บกันดีกว่านะคะ ร้านนี้คนเยอะมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะ
ใหญ่
เราคัดไว้แล้วใช่ไหม
ดีละมาก่อนมันมีน้อย
นี่เป็นร้านปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ ตัวใหญ่มาก
โบราณ
เออเป็นโอ้โหตั้งแต่ร้านเก่า
เอออันนี้โบราณ อันนี้ทำแบบโบราณตรง
หอมมากเลยค่ะตรงนี้ คุณลุงขายยังไงคะปลาตะเพียนนะคะ
ๆร้อยหนึ่งก็หกสิบจ้ะ
ต้มอย่าง อ๋อมีหนึ่งร้อยก็หกสิบบาทนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยจ้ะเนี่ยค่ะ
ร้านนี้ไม่ผิดหวังเลย ซื้อทีนึงเกือบสิบตัวอ่ะนี่เนี่ยผม
อร่อยใช่ไหมคะคุณลุง
กี่ตัวเจ็ดใช่ไหม
โอ้เจ็ดตัว
<laughs> ผมมาซื้อก็ประจำซื้อบ่อยไงซื้อประจำเลย
เหรอคะ นี่จ้ะ
อันนี้ต้อง
ปลาตะเพียนตัวใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยคุณลุงเป็นขาประจำนะคะ มาซื้อตลอดเลยเขาบอก ขายหลายอย่างค่ะ เป็นพวกผลไม้นะคะ อยู่ในตลาดนะคะ
เป็นไรครับ
ค่ะ <laughs> คุณลุงขายของอยู่นี่ค่ะ ก็จะมีพวกน้ำตาลมะพร้าวโตนดแทนเนาะโบราณ คนเยอะมากเลยอัญญา ร้านนี้ขายดีมาก มีมีเย็นตาโฟด้วยนะคะ ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นร้านขนมรังผึ้งไส้ทะลักค่ะ นี่นะคะ ขนมรังผึ้งไส้ทะลัก เป็นร้านหนึ่งที่อยู่ในวัดโบสถ์นะคะ ขายชิ้นละเท่าไหร่คะพี่ สามสิบห้า สามชิ้นร้อยนะคะ อืม มีไส้กรอกปูอัดลูกเกดนะคะ ฝอยทองก็มีค่ะ ข้าวโพดมะพร้าวนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ดูดูดูทุกคน คือแบบชิ้นใหญ่แล้วก็มีหลายไส้ให้เลือกนะคะ ถ้าแวะมาทำบุญก็แวะมาหาร้านพี่เขาได้พี่ชื่อร้านนี้นะคะ ร้านนี้ค่ะ นี่ มีชื่อร้านเลยเนาะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ไส้แน่นๆแป้งนุ่มๆ Crispy and Grand นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกมะม่วงกวนเนาะ พุทรากวน มะนาวกวนค่ะ ดอกเกลือ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีร้านหอดผัดไทยหอยทอดนะคะ ทางร้านก็จะมีตั้งแต่ สี่สิบ บาทนะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ พี่เขากำลังทำอยู่นะคะ คุณป้าทำอยู่ สวัสดีค่ะคุณป้า เนี่ยนะคะ ผัดไทยนะคะ ป้าสมใจผัดไทยทะเลนะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในวัดโบสถ์อะค่ะ ร้านผัดไทยคือน่ากินมากเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะคุณป้าใส่เส้นแหละ หอมมากเลยอ่ะ ส่วนร้านนี้นะคะจะเป็นร้านเกี๊ยวนะคะ มีส้มตำนะคะ นี่ไก่ทอดก็มีนะจ๊ะ นี่นะคะ เป็นร้านข้าวแกงค่ะ ร้านข้าวแกงก็จะมีหลากหลายมากเลยนะคะ คุณป้าขายอะไรเอ่ย มีข้าวขาหมูกับข้าวมันไก่ใช่ไหมคะ
ต้มไก่ทอด
อ๋อ นี่นะคะ ร้านป้าก็จะเริ่มต้นด้วย สี่สิบ บาทนะคะ สี่สิบถึงหกสิบ บาทเนาะคุณป้าเนาะ อ๋อ นี่ค่ะ แวะมาอุดหนุนร้านป้าได้นะคะ ร้านป้าคือร้านนี้ค่ะ โชคปัญญา เดี๋ยวขาหมูฉ่ำมากเลยค่ะคุณป้า หนูเพิ่งมาเดี๋ยวขอเดินก่อนนะคะคุณป้า นี่ค่ะ นี่นะคะ แวะมาอุดหนุนคุณป้าได้นะคะ มีข้าวมันไก่ด้วย
มาลองดูสิ
ได้จ้า
เออเออเออ ว่า
ร้านพวกขายผ้าถุงกระเป๋านะคะ ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายร้านเลย ส่วนร้านนี้ร้านลุงเดชนะคะ ร้านร้านนี้จะขายพวก ปลาทูปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ สวัสดีค่ะ ก็จะมีพวกลูกชิ้นไส้กรอกนะคะ เป็นเป็นปิ้งเนาะ ไส้กรอกปิ้ง ไม้ละหกบาท สิบสองบาทนะคะ เป็นลูกชิ้นปิ้งสูตรโบราณนะคะ นี่พี่เขากำลังปิ้งใหม่ๆเลย ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นปลาต้มเค็มค่ะ ปลาทูปลาตะเพียนต้มเค็มเนาะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ ชื่อร้านลุงเดชปลาปลาต้มเค็มนะคะ หอมมากปลาต้มเค็มเนี่ย ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยจั๊บน้ำข้นร้านนี้เป็นร้านดังเลยค่ะของวัดวัดโบสถ์ที่นี่นะคะเพื่อนๆมาที่ต้องมากินประจำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกันเนาะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีอีกหลากหลายร้านเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีน้ำลำไยนะคะ มีน้ำลำไยมีไอศกรีม ไอศกรีม
ดีแล้วแม่งเอาลำไยไอ้นั่นมาใส่ไม่สวย
อันนี้ก็จะเป็นหมูทอดสามรสนะคะ มีหลากหลายค่ะ หมูสามชั้น เนื้อหมูสวัสดีค่ะ นี่นะคะ เป็นขายเป็นไม้ๆเนาะ ไม้ละสิบบาทค่ะทุกคน ไม้ละสิบบาทนะคะ ไข่ครกนกกระทาก็มีนะคะนี่ค่ะ นี่ร้านนี้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆทางศูนย์อาหารตรงนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมากินนี่นะคะ ก๋วยจั๊บนะคะ ให้เยอะมาก นี่ค่ะ ร้านนี้ร้านดังมาก คนกินกันเยอะนะคะ แต่เราก็ชอบด้วยแหละ เพื่อนๆแวะมากินได้นะคะ มาก็คือทาโกยากินะคะ จะเป็นบรรยากาศริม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 แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันด้วยเนาะ วันนี้มาทำบุญมากินนะคะ แล้วมา
มาทำทุกอย่าง
ให้อาหารปลา มาทำทุกอย่างเลยที่นี่
แม่หนูกินอันไหนดีอืมต้องกินอันดีๆ หนูจำได้ว่าอันนี้เป็นเบคอนไหม
<laughs> หนูเลือกเองอะแม่จำไม่ได้เลยค่ะลูก
จำ ใช่หนูเลือกเองแต่มันมีแซลมอนแต่หนูรู้ว่าอันนี้คือแซลมอนเพราะฉะนั้นหนูจะยังไม่กินเพราะฉะนั้นหนูจะกินอันนี้ก่อน
อ่าจ้ะ โอเค
ชีสเหรอ
ไม่รู้อันนี้พิพิธภัณฑ์เป็ดหรือเปล่า
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีส้มตำนะคะ ก๋วยจั๊บแม่เป็ดนี่คือเจ้าดังเลยค่ะ เป็นต้นตำรับเลยนะคะ แล้วก็มีครัวแม่เป็ดนะคะ
แล้วเดี๋ยวมันจะไม่
เนี่ยแล้วมีสเต๊ะด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เอ่อ ลูกค้าก็จะมาทำบุญนะคะ แล้วก็แวะเข้ามาทานที่นี่ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
อันที่ปากินปากินอะไรไป
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำร้านขนมนะคะ อ่า มีทั้งน้ำเปล่า
ใช่ป้าจำได้
ร้านนี้นะคะ จะเป็นร้านส้มตำนะคะ เพื่อนๆค่ะ อีกร้านหนึ่งจะเป็นร้านก๋วยจั๊บแม่เป็ดนะคะ เป็นร้านต้นตำรับเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ นี่เป็นเครื่องนะคะ ก๋วยเตี๋ยวมะระจะอยู่ที่หกสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นก๋วยจั๊บนะคะ อยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ถ้าพิเศษก็จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เมื่อกี้ทานไปแล้วอร่อยมาก สวัสดีค่ะ <laughs> ร้านคนเยอะมากนี่ค่ะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นน้ำก๋วยจั๊บค่ะ ได้ค่ะลูกนะคะ อืม ส่วนด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็นร้านเกี่ยวกับ เอ่อ ตามสั่งนะคะ มีทั้งลาบน้ำตก และทุกคนสามารถมาสั่งได้เลยค่ะ ราคาก็จะเริ่มต้นประมาณนี้นะคะ นี่กำลังมาเลย พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้านะคะ น่าทานมาก ในนะคะ มีหลากหลายมากๆเลยค่ะร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกประเภทน้ำแล้วก็ขนมนะคะ เนี่ยอยู่มุมนี้เลย อยากทานน้ำอะไรสามารถมาเลือกได้เลยนะคะ